คุณผู้ชมครับผมนี่ก็ผมก็ได้ทำการพ่นสีเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับมาดูผลงานครับ เห็นไหม โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you?
ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมกดปุ่มติดตามนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมคนไหนที่อยากจะติดต่อเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถแอดเฟซเข้าไปหาผมได้นะครับผมหรือไม่ก็สามารถกดไปติดตามเพจของ NuT EATo ได้นะครับผมเพิ่มอีกสองช่องทางสำหรับคลิปนี้มีอะไรดีๆมาทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ อย่างที่เห็นข้างหน้าของคุณผู้ชมนี่นะ อันนี้คือผมทำสีมาแล้วแต่ว่าใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งสีมันมีอาการแบบมันพองแล้วมันลอกนะครับนี่เห็นไหม ซึ่งสีตัวเนี้ยที่ผมทำตอนแรกนะผมมันจะเป็น ทำแบบยิงทรายนะผมก็คือใช้ความร้อนในขณะพ่นพอใช้งานมาได้สักพักหนึ่งแล้วมันก็ เกิดแบบสภาพอย่างที่เห็นเลยนะคือมันมันไม่ทนความร้อนนะผมสีที่ใช้ตอนแรกนะผมใช้สีเป็นแบบสีอะคริลิกนะก็ไม่แน่ใจว่ามันด้วยคุณสมบัติของมันมันไม่ทนความร้อน หรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้นะโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะนี่นะครับด้วยงบหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทนะแต่จริงๆแล้วมันก็แค่หนึ่งร้อยหกบาทนะครับผมเพราะว่า อ่าสีที่จะนำมาใช้วันนี้นะครับผมก็มันก็ตกกระป๋องละสี่สิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็กระดาษทราย ที่ใช้สองแผ่นนะครับผมแผ่นละแปดบาทก็ที่ผมจะใช้วันนี้ก็จะมีเบอร์ สามร้อยยี่สิบแล้วก็เบอร์แปดร้อยนะครับนี่นะเบอร์แปดร้อย สองแผ่นนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูว่าสำหรับงบหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมันจะสามารถ ทำให้ฝาเครื่องของเรากลับมาใหม่ได้เหมือนเดิมไหมนะครับผมส่วนวิธีการเทคนิค จะทำยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็ถอดฝาเครื่องแล้วก็ ลอกสีเก่าออกก่อนนะครับผม เพื่อ ให้สีใหม่มันยึดเกาะได้ดีนะครับผมโอเคปะเราไปรื้อเครื่องกัน ตอนนี้เราก็รื้อรถออกมาแล้วส่วนรื้อเราจะรื้อตรงไหนบ้างมาดูฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับผมฝั่งซ้ายมือก็จะมี รื้อ ไอตัว แกนนะครับผม ขาขาเข้าเกียร์เนาะไม่ใช่แกนนะครับผม ขาเข้าเกียร์นะครับผมแล้วก็ เราต้องถอดตัวฝาครอบสเตอร์หน้าออกด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะสองตัวนะครับผมถ้าเราไม่ถอดฝาครอบสเตอร์หน้าเราจะถอดน็อตสองตัวนี้ออกไม่ได้นะครับผมอันนี้คือฝั่ง ซ้ายมือของเรานะผมโอเคเราไปดูฝั่ง ขวามือกันบ้างนะผม ฝั่งขวามือที่เราจะต้องถอดก็จะมีหลักๆเลย ตัว คันสตาร์ทนะผมเราต้องถอดออกนะผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของท่อไอเสียนะผมเพราะว่า ในการถอดฝาครอบฝั่งนี้ออกใช่ไหมครับ ท่อมันจะ ลอดผ่านตรงนี้นะมันจะติดฝา แท้งเครื่องนะผมมันจะดึงออกมาไม่ได้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสายคลัตช์นะครับผมสำหรับใครที่ใส่คลัตช์มือก็ต้องถอดคลัตช์ออกก่อนนะครับผมถอดสายคลัตช์เนาะที่มันยึดกับตรงนี้ออกนะครับผม โอเคแล้วก็มีชุด พักเท้าหน้านะครับผมพักเท้าหน้าก็ต้องถอดออกด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ถอดก็มันก็จะติดเวลาเราถอดฝานะครับผมที่สำคัญเลยนะครับผมลืมไม่ได้ก็คือการถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับผม เนาะการถอดฝาครอบเครื่องเราก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับผมถ้าใครน้ำมันเครื่องมันดำแล้วก็ ถือโอกาสเปลี่ยนไปเลยนะครับผมอย่างผมก็ เพิ่งใส่มาแค่อ่า ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะดำปีเลยนะครับผม ก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมโอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการ ถอดชิ้นส่วนก่อนที่จะถอดฝา เครื่องเอาไปทำสีนะครับโอเค เดี๋ยวเรารื้อฝาเครื่องกันนะครับผมเดี๋ยวไปทำสีไป โอเคนะผมคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ผมก็ถอดฝาครอบเครื่องออกมาแล้วตอนนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะ อ่าเห็นฝาครอบเครื่องผมไหม ผมต้องลอกสีเก่าออกให้หมดซึ่งถ้าใครมี น้ำยาลอกสีมันก็จะง่ายหน่อยทาทิ้งไว้แล้วก็ขัดออกนะแต่ถ้าเรา ไม่มีน้ำยาลอกสีแล้วเราต้องใช้กระดาษทรายขัดตรงนี้ออกใช่ไหมครับ มันใช้เวลานานแน่นอนตอนนี้คือผมทำเสร็จไปหนึ่งฝาแล้วนะครับนี่นะ อันนี้คือสีฝาที่ผมลอกสีออกเสร็จแล้วการทำ นี่ครับผมจะให้ดู ง่ายๆเลย เราจะใช้แก๊สกระป๋องในการ เผาสี ให้มันร้อนนะแล้วก็ใช้แปรงเป็นแปรง เป็นแปรงลวดคู่นี้นี่นะที่ผมใช้ ขัดออกอันนี้คือเศษที่ผมขัดออกนะขัดออกจาก ฝา ครอบเครื่องฝั่งซ้ายอันนี้คือผมขัดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูสักหน่อยนะ ไป นี่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหม มันจะออกแบบง่ายๆเลยนะนี่นะ อันนี้คือเป็นเนื้ออลูมิเนียมแล้วนะครับผมนะ ที่เราเผาสีแล้วก็ขัดออกนะครับผม มันก็จะง่ายและเร็วประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็ใช้กระดาษทรายเก็บผิวให้มันเรียบอีกนิดหน่อยแล้วเราก็ทำสีได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอ ทำก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนทำสีกันไป โอเคนะครับผมคุณผู้ชมครับผมนี่ก็ผมก็ได้ทำการพ่นสีเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับมาดูผลงานครับ เห็นไหม เอ๊เป็นไงครับ อันนี้คือ ด้วยสเปรย์แค่ เก้าสิบบาทนะครับ ก็ตอนแรกผมตั้งงบไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมแต่เผอิญนะครับเราไม่ได้ใช้กระดาษทรายเลยนะครับผมในการขัดสีลอกสี นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้คือเทคนิคของการพ่นแบบนี้นะครับผม ผมไม่ได้ใช้ การพ่นผ่านไฟนะครับผม แต่นะครับ ผมจะให้ความร้อนกับชิ้นงานก่อนนะครับผม โดยใช้แก๊สกระป๋องนะครับผม พ่นไฟเนาะ ให้ชิ้นงานมันเกิดความร้อนนะครับผม แล้วก็ใช้สเปรย์พ่นไปเลยนะครับผม มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหม เป็นเหมือนการยิงทรายนะครับผม นี่นะ แต่ว่า คือตามที่ผมลองทำดูนะครับผม ครั้งแรกที่เป็นสีบอลนะ ผมใช้สเปรย์พ่นนะครับผม แล้วก็ใช้ไฟจุด ใช่ไหม ใช้ไฟจุด ในตอนที่กำลังจะพ่นนะครับผม ในตอนที่พ่นแหละ แล้วก็พ่นแบบให้มันเกิดเปลวไฟด้วยนะครับผม ซึ่ง การพ่นแบบนั้นอะเมื่อใช้งานไปนะครับผม สีมันเหมือนมีอาการ อ่าลอกเนาะ มันมันพองขึ้นมานะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดเพราะอะไรนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ อ่า รู้ว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรนะครับผม มันถึงพองขึ้นมาได้นะผม ก็คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะครับผม แต่อันนี้นะผม ผมเปลี่ยนวิธีใหม่ก็คือผมให้ความร้อนกับชิ้นงานก่อนนะครับผม ให้มันชิ้นร้อนมัน อ่า ชิ้นงานมันมีความร้อนขึ้นก่อนนะครับ แล้วผมค่อยพ่นนะ นี่นะครับผม มันก็ งานที่มันออกมานะครับผม มันก็มีลักษณะใกล้เคียง แล้วก็ดูแล้วคือมัน ผิวมันเนียนกว่านะครับผม เนียนกว่าการพ่นสเปรย์ผ่านไฟแบบ ครั้งแรกนะครับผมที่ผมทำนะ ก็เดี๋ยวมาดู การการอายุการใช้งานของมันนะครับผมว่า ทำแบบนี้แล้วอะ มันจะสีมันจะลอกมันจะพองไหมนะครับผมนี่นะ ผมให้ดูชัดๆเห็นไหม เออ มันเหมือนแบบการยิงทรายมากเลยนะ นี่นะครับ นี่นะ โอเคนะผมก็เดี๋ยว ผมก็จะประกอบใส่รถผม อะไรให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะผม ก็ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่มีแก๊สกระป๋องอยู่นะผมก็สามารถนำมาทำ แบบผมได้นะผม มันก็ลดขั้นตอนการทำถือว่าเยอะพอสมควร เราไม่ต้องมานั่งใช้กระดาษทรายขัด เลาะขัดสีเก่าออกนะผมใช้แก๊สกระป๋องพ่น เนาะให้มันร้อนแล้วก็ขัดออกเลย มันก็ จะเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็ ใช้แก๊สกระป๋องอีกนะครับผม พ่นให้ความร้อนกับชิ้นงานแล้วก็มาพ่นแบบนี้ นะครับผมเอาสเปรย์พ่นเลยนะครับผม ก็ มันก็จะได้ทั้ง ผิวที่มันเหมือนยิงทรายแล้วก็สีมันแห้งเร็วนะครับผมด้วยระยะเวลาที่เราจำกัดนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ น่าจะเป็นเทคนิคดีๆนะครับในการพ่นสีสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาน้อยนะครับผมแล้วก็ ทำสามารถทำได้ในวันที่ไม่มีแดดนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆเดี๋ยวจะนำมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย